เกือบไปแล้ว ชาคริตใจหายใจคว่ำหามเมียส่งห้องฉุกเฉินด่วน ส่งกำลังใจให้แม่แอนอย่างรัวๆเลยค่ะ เมื่อล่าสุดวันที่ 18 กันยายน 2566 ชาคริตได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับภรรยาขณะกำลังนอนอยู่ที่โรงพยาบาล พร้อมเขียนแคปชั่นว่า เกือบไปแล้วครับ อดทนปวดท้องจนไส้ติ่งเกือบแตก ขอบคุณทีมคุณหมอและพยาบาลโรงพยาบาลนวเวชที่ช่วยฉุกเฉินได้ทันท่วงที และขอบคุณประกันสุขภาพที่ดูแลเรื่องค่าใช้จ่าย และการเคลมประกัน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ใครปวดท้องอย่าชะล่าใจ บางครั้งไม่ใช่โรคกระเพาะเบาๆอย่างที่เราคิด และต้องขอโทษงานที่รับคู่กับแอนไว้ต้องยกเลิกกระทันหันด้วยครับ ทางทีมข่าวขอให้แม่แอนหายป่วยไวๆนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ